สายเชื่อมครับนะจากหกเก้าเก้าเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบหกครับนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับชุดสายเชื่อมพร้อมใช้นะครับนะไม่ต้องไปหาสายเพิ่มนะครับนะไม่ต้องไปต่อใช้งานเองนะครับตัวนี้ให้มาแบบครบเลยนะครับตัวคีบที่จับครับนี่ทั้งสองด้านสายเชื่อมสายดินครับนี่เข้าหัวมาให้แน่นๆนะครับนะตัวคีบเขานะครับสปริงแน่นมากๆครับนะแล้วก็ตัวสายครับฉนวนหุ้มมาเป็นอย่างดีเลยนะครับนะชุดการเชื่อมต่อกับตู้เชื่อมครับตัวนี้เป็นพอร์ตเชื่อมต่อครับฝั่งสายเชื่อมและสายดินนะครับแยกให้เลยครับนะดำแดงชัดเจนนะครับใครที่อยากได้นะครับตัวนี้มีความยาวให้เลือกนะครับหลายขนาดมากๆครับมีตั้งแต่นะครับเจ็ดเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรแล้วก็ยี่สิบเมตรเลยนะครับนะใครที่อยากได้ไว้ใช้งานนะครับตัวนี้สามารถลากไปใช้งานได้ยาวๆนะโดยไม่ต้องขยับตู้เชื่อมบ่อยนะครับนะสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ใช้กับตู้เชื่อมไฟฟ้าได้ทุกรุ่นด้วยนะครับนะใครอยากได้ครับนะจากหกเก้าเก้าเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบหกกดในตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือครับ